นะคะ ครูโดยปกติ เป็นคนที่เห็นความสำคัญของการศึกษา เห็นความสำคัญของนักเรียนทุกๆคน ครูตั้งใจที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกัน ถ้าความเท่าเทียมกันของครูเนี่ยคือถ้าหนึ่งคนได้รับ คนที่สองก็ต้องได้รับ คนที่สามก็ต้องได้รับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูจะมีให้นักเรียน ในวันนี้แล้วก็ทุกๆวัน ครูจะมีให้คือความรู้ นอกจากที่จะมีความรู้ให้นะคะ คุณครูทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีความรู้มาเต็มเปี่ยม มีความรู้ที่จะให้เธอ แต่ความรู้อย่างเดียว นักเรียนของครูไปดำรงชีวิตไม่ได้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระเบียบ วินัย ความอดทน ที่เธอจะต้องได้รับ ได้รับจากการฝึกฝนของครู ผ่านสังคมจำลองเล็กๆตรงนี้ที่ครูจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าสังคมตรงนี้เนี่ยเรามีวินัย เรามีระเบียบ เราอยู่ด้วยกัน เราเคารพกัน สิ่งต่างๆที่ครูจ้ำจี้จ้ำไชพวกเธอตลอดนะคะ ครูจะได้ยินคำหนึ่งว่าเวลานักเรียนทำผิด คุณครูทำอย่างไร ถ้าเห็นหน้าครูปุ๊บนักเรียนจะนึกออกว่าครูดังไปถึงยอดตานู่นเลยใช่ไหม ทำไมครูต้องดังอ่ะ ทำไมครูต้องสอนอ่ะ ทั้งๆที่เธอไม่ใช่ลูกครูเลยสักคน ไม่ได้นามสกุลเดียวกับครูที่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วทำไมครูต้องสอนพวกเธอ เพราะครูต้องการให้เธอดำรงชีวิตอยู่ได้ในสังคม โดยไม่ถูกเอาเปรียบ และไม่เอาเปรียบคนอื่น นะคะ เพราะฉะนั้นทำไมคุณครูต้องดัง คุณครูจะไม่ยอมให้ใครมารังแกพวกเธอ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบพวกเธอ นะคะ นั่นคือสิ่งที่ครูตั้งใจไว้นะคะ และสิ่งสุดท้ายที่ครูจะมีให้เธอ คือความรัก ในโลกนี้ทุกสิ่งจะอยู่ได้ด้วยความรัก ความศรัทธา นะคะเพราะฉะนั้นความรักถ้าเรารักใครเราต้องทำดีให้กัน นั่นคือสิ่งสำคัญนะคะสามอย่างที่นักเรียนจะได้ไปจากคุณครูทุกคนตรงนี้ก็คือความรู้ ระเบียบวินัยและความรัก แต่ความรักแต่ละคนแสดงออกไม่เหมือนกันแต่คุณครูเชื่อเหลือเกินว่า ทุกคนที่อยู่ตรงนี้มีความรักให้นักเรียนทุกคน และหวังดีกับนักเรียนทุกคน ขอบคุณค่ะ
อ้าว